ใช่มันอ่านมันอ่านแล้วตลกแต่ว่าหนูเป็นคนแบบเหมือนมันพิมพ์อะไรแล้วมันเป็นตลกอะค่ะ
อ่ะแต่อันนี้มันดูแบบเรา
แต่จริงๆแล้วมันจริงๆหนูเครียดมากค่ะ
แต่เราเล่ามา แต่เราเล่ามามันคือเรื่องซีเรียสเลยนะ
ที่จริงเวลาเป็นเรื่องดราม่าในชีวิตเลยนะเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเล่าไปแล้วตลก
แล้วทำไมพี่ถาม
คือหนูแบบว่าหนูรู้สึกเศร้ามากเพราะว่าแบบตอนก่อนนอนนะหนูต้องแบบหนูต้องดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็แบบฟังอีทมารุอ้วยอีกอันนึงเอาไว้แบบข้างๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบเหมือนเป็นเพื่อนใน
กล่อมเรา
เหมือนกล่อมเราเหมือนแบบเพราะว่าเรารู้สึกโดดเดี่ยวมาทั้งวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนอนต้องวุ่นวายหน่อย
แล้วมีโทรไปแบบงอแงกับใครอะไรอย่างงี้ไหมคะ
โทรงองแงกับพี่เมฆค่ะ พี่ชายก็คือแบบว่าเขาก็เป็นห่วงเรามากเขาก็ค่อนข้างรู้อาการเราอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะที่ผ่านมามุกไม่เคยอยู่คนเดียวเลย ที่มุกบอกว่ามุกอยู่คนเดียวได้อะคือมุกอยู่กับพี่ อยู่กับครอบครัวมาโดยตลอดแบบว่าอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะเออคงคงไม่หรอกเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเหตุแค่เหตุการณ์หนึ่งที่เราเจอแต่ทำให้เรารู้ว่าเราอะขอไม่ขอไม่ชอบอยู่คนเดียวอะค่ะแบบมันมีเพื่อนๆอะไรดีกว่า แต่ว่าพอมุกโพสต์ไปอะก็เห็นหลายคนที่เป็นเพื่อนกับมุกนะเหมือนแบบเข้าใจเข้าใจมุกว่าแบบเฮ้ยอยู่คนเดียวได้ไม่ได้แปลว่าจะชอบเที่ยวคนเดียวนะ ใช่ไหมเขาว่าเขาว่าเข้าข้างเราเห็นปะมีแฟนเหรอ
อ่ะหรือว่ามันไม่จำเป็น
คือมันมันจำเป็นค่ะ
ตอนนี้คือต้องมีแฟนต้องมีแฟน
อ๋อเหรอคะ
อ๋อคำถามดูพีคมากกูงง
ต้องมีแฟน
ช็อต feel แม่
เออกูแต่เป็นห่วงอ่ะต้องมี
อ๋อเออ คือ
เนี่ย
มันถ้ามี
ก็คือสรุป
จะเป็นขึ้นมาเลยคือลบทิ้งหมดเลยแล้ว
คือต้องมีใช่ไหม
ค่ะคือถ้ามีก็ดีค่ะ
ไม่
แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรใช่แล้วคือหลาย ๆ คนชอบบอกว่าอุ้ยแบบพอเขาเห็นว่าเราแบบสวยเลยไม่กล้ามาจีบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่มุกก็คิดใหม่ว่า คือไม่สวยต่างหากเขาถึงไม่ไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคือหนูว่าแบบหนูหนูตั้งใจปีเนี้ยหนูตั้งใจว่าจะไปมูเรื่องแบบความรักอะไรอย่างงี้บ้างนะคะ เพราะว่ามันเหงาแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็แบบพอเราไปถึงปุ๊บแบบขอเงิน คือจะขอเงินก่อนอย่า
คือคือความคิดมันมาก่อน
ปณิธานเปลี่ยนทันที
มันคือพอพอเขาบอกให้ขออย่างเดียวอะค่ะหนูก็แบบต้องเงินก่อนละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
แล้ววันนี้เงินกับผู้ชายไหนสำคัญกันถ้าถามแบบชาวบ้าน
เงิน <laughs> อยากได้คนที่แบบว่ารับเราได้
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เรารับยากนิดนึงแบบว่าแปลกเราก็เป็นคนแปลกๆอะค่ะอืม